ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง พระคุณเพื่อการประกาศนำดวงวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สาม ข้อที่แปด แม้ข้าพเจ้าจะเป็นคนเล็กน้อยยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชนทั้งหมด ก็ประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้า เพื่อประกาศแก่คนต่างชาติถึงความบริบูรณ์ของพระคริสต์ที่สุดจะหยั่งถึงได้ เอเฟซัสบทที่สาม ข้อที่แปด พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ข้างบน อัครทูตเปาโลรับรู้ว่า พระคุณ ความสามารถที่เหนือธรรมชาติ การให้ ความสามารถ พระพร ได้ถูกประทานให้แก่เขาเพื่อประกาศถึงความมั่งคั่ง อันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระคริสต์แก่คนต่างชาติ สิ่งนี้เป็นจริงกับคุณด้วยในปัจจุบันนี้ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าไม่ได้ระบุวันที่และถูกนำไปใช้ได้อย่างเป็นสากล สิ่งที่เราอ่านผ่านมาผ่านทางอัครทูตเปาโล โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระคัมภีร์จึงมีไว้เพื่อเรา แต่อาจารย์เปาโลได้ไปสวรรค์แล้ว อย่างไรก็ตาม พระคำนั้นจะต้องใช้ ถูกใช้งานที่นี่ ในโลกนี้ พระเจ้ากำลังรอผู้ใดก็ตามที่จะก้าวเข้ามา และเป่าประกาศเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลทำ พระองค์กำลังรอว่าผู้ใดจะมาเชื่อมประสานกับข้อนี้ ฉันได้เชื่อมประสานกับข้อนั้นเมื่อหลายปีก่อน ดังนั้นฉันจึงอยู่ในนั้น พระคุณอันยิ่งใหญ่ได้ถูกประทานให้แก่ฉันในการประกาศถึงความมั่งคั่งอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระคริสต์ และฉันกำลังพิสูจน์ถึงสิ่งนี้อย่างเต็มที่ พี่น้องคะ เป็นหน้าที่ของคุณที่จะทำให้ทุกคนได้ยินและได้รับอิทธิพลจากพระเยซูคริสต์และความรักที่อัศจรรย์ของพระองค์ และมีพระคริสต์อยู่ในพวกเขา ในองค์กร เวที ที่ประชุม และสถานที่ต่างๆที่คุณอยู่ จงเห็นว่าตัวเองถูกวางไว้ที่นั่น ในฐานะมิชชันนารี ไม่สำคัญว่าคุณทำงานที่ไหน ในสถานที่นั้น คุณได้รับพระคุณที่จะประกาศความมั่งคั่ง อันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระคริสต์ และนำพระสิริมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า จงตระหนักรู้และมีกลยุทธ์เพื่อสิ่งนี้นะคะ พี่น้องคะ บางทีคุณอาจจะเดินทางบ่อย แน่นอนว่าคุณได้พบผู้คนในระหว่างทาง การเดินทางดังกล่าว จงทำพันธกิจด้วยข่าวประเสริฐต่อพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคุณไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็มีดวงวิญญาณอยู่ที่นั่น จงค้นหาวิธีที่คุณจะสามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการมอบหนังสือพระวจนะแห่งความจริง ให้แก่พวกเขา จงเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นคือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคุณ พระเยซูตรัสว่าท่านไม่ได้เลือกเรา แต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบหกนะคะ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ ชีวิตของฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือการสถาปนาความชอบธรรมของพระเจ้า และการครอบครองแห่งแผ่นดินของพระองค์ ในแผ่นดินโลกนี้ เพราะว่าหน้าที่นี้ ได้ถูกมอบให้แก่ฉัน เพื่อผลกระทบนี้ ฉันพิสูจน์อย่างเต็มที่ ถึงการทรงเรียกของฉัน ในฐานะพยานที่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่ฉันประกาศนำดวงวิญญาณ และส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ด้วยข่าวประเสริฐ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า พระเจ้ากำลังรอผู้ใดก็ตามที่จะก้าวเข้ามาและป่าวประกาศเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลทรงกระทำ พี่น้องคะ พระคำนั้นจะต้องถูกใช้และต้องถูกใช้งานบนแผ่นดินโลกนี้ พระองค์กำลังรอว่าผู้ใดจะมาเชื่อมประสานกับข้อนี้ พี่น้องคะ คริสเตียนทุกคนถูกเรียกให้ออกมาจากโลกเพื่อให้เกิดผล การเกิดผลนี้หมายถึงความดีงามฝ่ายวิญญาณ เช่นผลของพระวิญญาณ ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน และการควบคุมตนเอง และกระทำการงานเพื่อให้คนอื่นกลับใจใหม่มาหาพระคริสต์ พี่น้องคะ ผู้ที่ติดตามพระคริสต์ได้รับการเร้าใจให้แสวงหาอาณาจักรและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใด สอดแสวงหาอย่างต่อเนื่องและขวนขวาย และมีความกระตือรือร้นเพื่อให้การครอบครองของฤทธิอำนาจของพระเจ้าเข้ามาสำแดงในชีวิตและในที่ประชุมที่เราอยู่ อธิษฐานขอให้อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่โดยฤทธิอำนาจยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณ เพื่อช่วยคนบาปให้รอด เพื่อทำลายกิจการของมาร เพื่อรักษาคนเจ็บป่วย และถวายเกียรติแด่พระนามยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ พี่น้องคะ เป็นหน้าที่ของคุณที่จะทำให้ทุกคนได้ยิน และได้รับอิทธิพลจากพระเยซูคริสต์และความรักที่อัศจรรย์ของพระองค์ และมีพระคริสต์อยู่ในพวกเขา ในทุกสถานที่ที่คุณอยู่ จงเห็นว่าคุณถูกวางไว้ที่นั่นในฐานะมิชชันนารีของพระเจ้า ไม่สำคัญว่าคุณทำงานที่ไหน ในสถานที่นั่นคุณได้รับพระคุณที่จะประกาศความมั่งคั่งอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระคริสต์และนำพระสิริมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ เมื่อคุณไปที่ไหน เมื่อคุณพบคนที่ไหน ในระหว่างการเดินทาง จงทำพันธกิจด้วยข่าวประเสริฐต่อพวกเขา จงตระหนักรู้และมีกลยุทธ์เพื่อสิ่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณจะพบว่าในปลายทางที่คุณไป จะมีดวงวิญญาณที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม ให้คุณนำเขาเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องคะ ขอหนุนใจให้พี่น้องจงค้นหาวิธี ที่คุณจะสามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้พี่น้องที่จะเข้าใจและตระหนักว่าความชอบธรรมของพระองค์ พร้อมที่จะทำงานเหนือแผ่นดินโลกนี้แล้ว ผ่านชีวิตของคุณ จงเตรียมพระคำของพระเจ้า จงเตรียมความสามารถที่มาจากพระองค์ เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าผ่านชีวิตของคุณ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์